สวัสดีครับ วันนี้ทางร้านเราก็จะมารีวิวแนะนำสินค้านะครับ เป็นชุดสายเชื่อมสำเร็จรูปของยี่ห้อ STR นะครับ ความยาวของเขาก็คือสายเชื่อมยาวให้ถึง ยี่สิบ เมตรนะครับ สายดินยาวให้ถึง เจ็ด เมตร และชุดนี้สามารถใช้กับตู้เชื่อมได้ทุกยี่ห้อเลยนะครับ ผมเป็นชุดสุดคุ้มนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวสินค้ากันเลยนะครับ สายเชื่อมของ STR นะครับผมเริ่มจากสายเชื่อมก่อน จะเป็นขนาด สามสิบห้า square mil นะครับ ตัวนี้จะเป็นของแท้นะครับ ที่สายจะมีสกรีนคำว่า STR ให้พร้อมเลยนะครับ แล้วก็จะมีคีมออกใส่ให้เรียบร้อย เป็นคีมอย่างดี หัวออกเซรามิกนะครับ ข้างในจะเป็นทองแดงแท้นะครับ ทนความร้อน ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นขั้วบวกสีแดงหมุนเข้าตัวตู้เชื่อมนะครับ ต่อไปสายดินนะครับผมก็เหมือนกันนะครับ สามสิบห้า square mil คีมหนีบสายดินตัวดีเลยนะครับผม ข้างในเป็นทองแดงแท้เลยนะครับ แล้วก็จะมีขั้วขั้วลบนะครับ หมุนเข้าตัวตู้เชื่อมนะครับผม ชุดนี้ถือว่าคุ้มมากเลยนะครับ เป็นชุดราคาประหยัดเลยนะครับผม ถ้าคุณลูกค้าไปซื้อตัดต่อเพิ่มนะครับ ยังไงก็ราคาแพงกว่าชุดโปรโมชั่นอยู่แล้วนะครับ ทำมาตอบโจทย์ทุกการใช้งานเลยนะครับ สายคู่นี้ไม่ว่าจะปีนขึ้นที่สูง หรือว่าเชื่อมแนวราบที่เราต้องลากสายยาวๆเข้าไปนะครับ สายชุดนี้ชุดเดียวจบเลยนะครับ หนึ่งพันเก้าสิบ บาทจัดส่งฟรีเก็บปลายทางนะครับ ก็จะได้แว่นไปเลยนะครับ เดี๋ยวเรารีวิวลองเชื่อมกับสายเชื่อม STR นะครับผมว่าเป็นยังไงนะครับ เราจะมีการขี้ออกไปแล้วนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ ฝั่งขวาที่เป็นสีดำจะเป็นสายดินนะครับผม ลากยาวมาเลยนะครับ ยาวเจ็ดเมตรนะครับผม สามเมตรครึ่ง วนกลับไปสามเมตรครึ่งนะครับ ก็ยาวเจ็ดเมตร ส่วนสายเชื่อมจะเป็นตรงสีแดงนะครับผม เนี่ยนะครับ ยาวยี่สิบเมตรนะครับ ลากยาวมาเลยนะครับผม ถ่ายกันให้ดูจะๆเลยนะครับ ยาวถึงสิบเมตรนะครับผม แล้วก็โค้งกลับไปถึงคนเชื่อมนะครับสิบเมตรนะครับผม ลวดที่เราใช้ทดสอบกับสายเชื่อมนะครับ เป็นลวดสี่มิลของยาวาต้านะครับผม เส้นใหญ่เลยนะครับ เห็นนะฮะ ลากสุดขอบเหล็กเลยครับ เดี๋ยวเราลองดูรอยเชื่อมกันก่อนนะครับ นี่นะครับผม รอยเชื่อมสวยเลยนะครับ การเชื่อมที่ดีนะครับผม สายเชื่อมต้องมีคุณภาพนะครับ รอยเชื่อมถึงออกไม่ได้อย่างนี้เลยนะครับผม ลวดที่เราใช้นะครับ จะเป็นสี่มิลนะครับ เดี๋ยวลองวัดให้ดูนะครับผม นี่นะครับ สามจุดเก้าเก้า นะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวต่อไปเราทดสอบรีวิวแว่นตัดแสงอลองดูเลยนะครับผม ยกครับ เชื่อมครับ ยกครับ เชื่อมยาวๆเลยครับ สุดขอบเลยฮะ พอครับผม เห็นนะครับ แว่นตัดแสงนะครับผม ลักษณะนี้นะครับผมไม่ต้องถือหน้ากากเชื่อมนะครับผมสามารถใส่แล้วสวมช่วมได้เลยนะครับผม โอเคครับ ก็จบการรีวิวเท่านี้นะครับ ถ้าสนใจก็สั่งซื้อได้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ